พบกันอีกเช่นเคยนะคะพี่ๆ วันนี้น้องพามาดู Mazda สอง นะคะ ตัวดีเซลปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ คันนี้เป็นตัว High Connect Plus นะคะ จะแตกต่างจากตัว High Plus ก็ตรงที่พวงมาลัยมี Paddle Shift นั่นเองนะคะพี่ๆ ตัวท็อปสุดเลยนะคะ ไมล์เก้าหมื่นโลค่ะ มาดูโครงสร้างรอบๆกันนะคะ ราคาหน้าร้านอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ผ่อนเพียง เจ็ดพันห้าร้อย นะคะ ผ่อนยาวถึง แปดสิบสี่ งวดนะคะ สีสวยเดิมเลยนะคะ เป็นรถบ้านมือเดียวป้ายแดงค่ะพี่ๆ แม็กแท้จากโรงงานยางปีใหม่นะคะ บุ๊คเซอร์วิสครบนะคะ กุญแจสมาร์ทคีย์มีสองดอกนะคะพี่ๆ ภายในสีดำนะคะ เบาะหนังสะอาดนะคะ ออกรถศูนย์บาทนะคะพี่ๆ ไม่มีเครดิตก็ออกรถศูนย์บาทนะคะ เรามีบริการส่งมอบรถฟรีเช็คเครดิตฟรีให้กับพี่ๆแฟนเพจถึงหน้าบ้านเลยนะคะ ตัวนี้มีจอกล้องมองหลังนะคะ พวงมาลัย multifunction cruise control มี paddle shift ด้านหลังด้วยนะคะ ฝากระโปรงท้ายนะคะ มี park sensor ถอยหลัง สี่ จุดเลยนะคะ โครงสร้างเดิมๆนะคะ มีถาดรองพื้น ยางอะไหล่แม่แรงอยู่ครบนะคะ ซีลเดิมๆเลยนะคะ มาต่อกันที่ห้องเครื่องค่ะ ก่อนส่งมอบเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเกียร์ให้นะคะ ตรวจเช็คช่วงล่างเบรกคลัตช์ ตรวจเช็คระบบแอร์นะคะ เรามีรับประกันแบตเตอรี่ สาม เดือนให้กับแฟนเพจของเรานะคะ มีรับประกันหลังการขาย เก้าสิบ วัน รับประกันเครื่องยนต์เกียร์ หนึ่ง ปีเต็มของไฟแนนซ์นะคะ และก็เรามีโปรโมชั่น ฟรีค่าจัดฟรีค่าโอน ฟรีค่าประกันภัย ขับฟรี หกสิบ วันให้กับพี่ๆแฟนเพจของเราด้วยนะคะ
ราคาราคาสามหลักหมื่นอยู่แล้วแต่ให้สามแสนมาก่อนถ้าให้สามแสนปุ๊บดิฉันบอกราคาขายเลย
ใครสนใจก็เข้ามาดูมาทดลองขับมายื่นเอกสารเช็คเครดิตฟรีกันได้เลยนะคะ
รับไหมสามแสนบาท รับไหมสามแสนบาทตัวนี้ถ้าสวยๆวันนี้ถ้าซื้อสามแสนได้เหรอคะ
รถสวยรับประกันโครงสร้างนะคะ ไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำแน่นอนนะคะพี่ๆ
สามแสนรับได้แล้วสามแสนบาท
เป็นรถบ้านมือเดียวออกห้างเลยค่ะ
ใครยังไม่ยอม